สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการแทรกอักษรศิลป์กันนะคะ ในโปรแกรม Microsoft Word เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ไปที่เมนู Start เสร็จแล้วเลือก All Program ค่ะ แล้วก็มาที่ Microsoft Office หลังจากนั้นคลิกเลือก Microsoft Office Word ก็จะเป็นการเข้าสู่หน้าจอของโปรแกรม Microsoft Word นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดไฟล์งานขึ้นมานะคะ เมื่อเปิดมาแล้วนะคะ ก็ให้หาตำแหน่งที่เราต้องการจะสร้างอักษรศิลป์ขึ้นมาเมื่อได้ตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็เลือกเมนูคำสั่งแทรกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ด้านขวามือจะมีคำสั่งอักษรศิลป์ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ในอักษรศิลป์เนี่ยจะมีแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆเลือกมากมายนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกตามที่เพื่อนๆต้องชอบ เพื่อนๆชอบ หลังจากนั้นนะคะ ก็พิมพ์ข้อความหลักๆของเอกสารนี้ลงไปค่ะ เมื่อได้แล้วก็คลิกตกลงค่ะ เมื่อได้มาแล้วก็มีการจัดการวางตำแหน่งนะคะ อาจจะให้อยู่ตรงกลางหน้ากระดาษ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่มากขึ้นนะคะ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านงานของเราได้เห็นนะคะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จการแทรกอักษรศิลป์แล้วค่ะ